ได้ไม่เหนื่อยลูก
จริงเอาแรงจริงเอาแรงไป แล้วจบไปไว
ไปมา
ออกแล้วจานออกแล้ว รับเพื่อนเยอะ
ในการเล่น
หลบเสาก่อน
มียืนตากแดด
มีบังปะ
รีไปเอา
มีหมวกลืมเอามา
ถอยเลยถอยเลยปล่อย
อัดไว้พี่ลง YouTube ได้เผื่อตัดคลิปให้ ใครยิง
ยิงตามที่
อ๋อขอบคุณค่ะพี่ หนูก็มีในรถลืมเอามา
ไม่ใช่ให้เข้ามานั่งด้วยนะ
นึกว่า
ต่อไป
ถ่ายต่อไป
ถ่ายต่อไป
เอาเชล
เดี๋ยวได้คลิปเดี๋ยวได้คลิปเฮ้ย
ใครยิงใครยิงอ่ะ
สี่สี่
ตี
ไม่รู้
ถ้าเข้าขาตีอ่ะใช่ถ้าเข้าแบบไอ้เนี่ยเข้าซ้ายเลยอ่ะเรียบร้อย
ขวากูไม่ แดนขวากูไม่ทำงานเลยเว้ย
เดี๋ยวก็ทำ เมื่อกี้ cut back สวยเลยใช่
เล่นในแดน
เออหืยสวยว่ะ ลี่ดิ ไหลกันแล้วอะ นี่ตอนเราไปแข่งเราไม่ค่อยได้เจอสนามแบบนี้นะพี่เล็กบ้าง
นี่ ไม่ต้องเข้า
นิดเดียวก็ออกแล้วบอลนิดเดียวก็ออกแล้ว
เองลูก ถ่ายบอลเยอะ
พัดส่งกันมั้ง
ให้การให้การให้การโอเคให้เสียงการตีเอา
ซีคิดช้าอีกอะ
เอาไหม นะไม่ออกเดี๋ยว
อ้าวคลิปไม่หายไปไหนอะ ซีบอกน่าจะมืดแดด
ๆสวยเอกเอาดิ เยี่ยมลูก
โอ้ยสวยแล้วลูกสวยเลย
โอเคไม่เป็นไร
ดีลูกดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าเลยจ้าจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ปื้มเร็วๆลูก
ครับ ตัวนึงเข้าตัวนึง
เจ๊กเจ๊กกว้าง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 ครับ เออกว้างดี
กี่ได้ ตอนนี้เรา ไว้
เอาเลยพี่ถึงไหมลูก
เร็ว
จับบอลนี่มึงอย่าปล่อยให้ออก เราอะไร สีมึงใจเย็นเกิน เออใช่มันปล่อยบอลออกทำไมวะ
ก็ยังถึงเนี่ย
เฮ้ย
ส่งในสวยแล้วเมื่อกี้เนี่ย ส่งในสวยแล้ว
อือหือมันมีสิทธิ์ยิงเลยนะพี่เก็บ
ยืดหน่อยลูกยืดยืดยืด
โอ้กล้าเล่นดีไว้เก้า
กินน้ำแล้วบอกแม่นะ
สิเก็บบอลก่อน
แล้ว
เอาเลยลูก
กลับมา
เลี้ยวเอ้ยเอาซ้ำด
เร็วสวยมากลูกสวียมาก
ซีจะไม่ไหวแล้วลูกเลย <laughs> เมื่อกี้ซีบอกขอ5 นาที
โอเคโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ซีไปย้อมสีดำมาปุ๊บมันยิ่งร้อนมาพี่หัวนะ
ยืดเยอะๆยืดเยอะๆ
เฮ้ยเข้าซ้ายยิงซ้ายเว้ย
มามี่ หายแล้วหายแล้ว
ตัดตัดตัดพยายาม
ปิดปิดปิด
หนึ่งเมื่อกี้ยิงลูกนึง
หกหกหก
หกแล้วไกลนะ
สี่ลูกหนึ่งลี่ลูกหนึ่ง
อันนี้ยิงไกล
ลี่สี่ทั้งครึ่งหลัง4-2ใช่
ยิงลูกได้ไหม
ลูกแรกเคาน์เตอร์นี้
น้ำเก้า
น้ำกระติกหนูนั่น
เอาในถังให้ใหม่เลย
เก้าวันนี้ลูกมือเอาน้ำนี้
อยู่
เอาน้ำให้พ่อไป
ก้าวมีกระติก ก้าวมีน้ำในกระติกอยู่
มีปะ
มีเหยือกอยู่ค่ะ
วิ่งไปวิ่งกลับ
เติมลูกเติมเติมเร็วๆเออ
ไหว
สวยว่ะโอ้โหยจะจับบอลลูกจับบอลก่อนเออ
ได้อยู่ คือหลังก่อน
อืม
คือหลังเข้า
เออตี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 ซ้อนไว้ลูก เออ
กี่นาทีกี่นาที กี่นาทีตอนนี้6 นาทีแล้ว
15ป่ะพี่เมื่อกี้ตอนนี้เพิ่งเอ๊ะเท่าไหร่แล้ว
6 นาทีละ
หก เหลือ10ป่ะเหลือเกือบ10
6 นาทีแล้วไง
กัน
กันเคลียร์เคลียร์เคลียร์ตัวนึง สวยเลย ขึ้นเออ
เติมแล้วเออจับบอลก่อนจับบอลเอ้ยไม่ทัน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปลี่ยนแล้ว
อืมปืมกลาง <laughs>
มากินน้ำ
เดี๋ยวมีน้ำแก้วส่วนตัวป่ะ
มีจ้ะมีจ้ะพี่เดี๋ยวให้
อยู่ไหน
เดี๋ยวมันเดินไปนู่นนะตรงนู้น
หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
ให้หนึ่งไปเอา
พักสัก2 ทีลูกเดี๋ยวเอาลงไปใหม่
เดี๋ยว ขอจะฆ่าได้ไหมพ่อ
<laughs> ขอออกเองไงร้อนจัด
เอาเว้ยปั๊บเอา
ตรงใน
กว้างๆปื้นกว้างๆกว้างๆลูก เด้เด้เริ่มมา
แต่ไปอยู่
โอเค
ดีหลัง
โปรเจกต์ได้ยื่นแล้วเอาบอลไว้ก่อน เออ เด็กเด็ก support เพื่อนหน่อย
ปื้มมา
ดี เริ่มจบ ดีปั๊บ
เอาเจ็บเจ็บเจ็บพร้อม
ปึ้งปึ้งปึ้งล็อกซ้ายยิง
เอ้ยเข้าอ่ะโอ้ดูว่าเข้า ล็อกซะสวย โอ้ยถ้าเข้าสวย
เด็กสวยแล้วลูก
เอามันเข้าซ้ายใช่เข้าซ้าย
เด็กดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้ว
เหมือนจะกำลังจะเกิดแล้วก็เดินดึงกลับมาเพราะว่าอย่าเพิ่งเกิด
เอาใหม่โอ้
ร้อนร้อน
8 นาทีป่ะ7 นาที
ร้อนลูกยกมือขึ้น ไหวไหมนะ
เราแดนเราแดนเราแค่แดนเราโอเค
โอเคสวย
เอ้ยฟิตอุ้ย ได้ถาม
นะปิดออกไว
ดีเลย
ปิดเยี่ยมลูกเยี่ยม
เขาเป็นอันนี้แหละ
บอลได้เปรียบอ่ะตีถนัดซ้ายใช้ขวา ใช้ขวาแตะเพื่อให้ซ้ายยิง ใช้ขวา
ถังนี้ให้เย็นนะลูก
ตีเช็ดแล้วตีเช็ดแล้ว
ลืมเอา
เอาเด็กเอา
สวย
เด็กปึ้งใส่เลย
ใส่เลยลูก
เออ
เออ
วางไว้ก่อนลูก
ใส่เท้านะใส่เท้า
เอ้ยประตูดีแล้วตอนนี้เออประตูดีดิ ว้าวลูกเอ้ยหัว
เยี่ยม
ตัวนี้มาตี
รีบไหม
อือหือต่อบอลกันดีว่ะอุ้ย ระวังลูก
ไม่นี่
เออ
หลังเข้าเพิ่ม ได้ลูกดี
เออการเล่นดีมาก เสานู้นเสานู้น ดีแล้วลูก เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
เก่ง
9 นาทีแล้ว อีกนิดนึงลูก
อีกนิดนึง หนูด้วยอีกนิดนึง
เขาบอกว่าเป็นห่วงนะเอาหมวกให้ไม่ให้นั่งด้วย
สาม เสียดายบัฟเนาะพี่เนาะงั้นเราได้
ที่เปลี่ยนที่เปลี่ยน
ส่ง แข่ง
ใช่เปลี่ยนสวยมาก
เกิดเร็วไปหน่อย นะ เกิดเร็ว เฮ้ย
อืม
เฮ้ย ไม่เป็นไร สวย
ทางนู้นทางนู้น
เดี๋ยวชัวร์เงยหน้ามอง เข้าแล้ว อะไรกันวะ
หมดกันแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แดด
อุตส่าห์หลอกด้วยสายตา
11แล้ว11
11
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีเตะทางนู้น
นาทีแล้ว11แล้ว เตะเท่าไหร่ตึงมา25
15โอ้ยหนึ่งร้อน
ไม่ค่อยได้แล้ว วิ่งไม่ค่อยออกวิ่งไม่ค่อยออก เอาได้แล้วลูก ปื้มสวย
เอา เอา เอา
ยิงลูก
ปล่อยห่างแล้วปล่อยห่างแล้ว ไหลบอลอย่างเดียวแล้วตอนนี้ไม่ไหว
เออฉลาด
มันไม่ไหวแล้วพี่
นึกว่าไม่เตะจริง
5
ไม่ใช่หมดแรง
12อีก3 นาทีลูก วาง
แป๊บเดียวลูก
เข้า ว่าเตะบอลให้ขาก่อน เจ็บ เอาเตะบอลสด โอเคโอเคโอเค โอเคลูก มีโซเฟีย อีก2 นาทีลูก
เจกเอาคู่เจกเอาคู่ลูกเอาคู่
ควอเตอร์พักก่อนไหมพักไหม
ไม่ไหวก้าวมาพักก่อนมานี่เร็ว
เราหรือผัดกันเลย ใครไม่ไหว
เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยวออกมา
เออสวยสวย
โอ้ โอ้ยลุกเลยว่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับ
ไปลูกเดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวเคาน์เตอร์สามเอาก็ได้
ก็รอรอรอ
ไปนั่งนี้ไปนั่งเดี๋ยวไปนั่ง
หายใจลึกๆนะหายใจลึกๆไว้สิ
เดี๋ยวเขาจบแล้ว
หมดแล้วเวลา
ถึงเตรียมไปอยู่โปรเจกต์เอาเว้ย
สวยลูกสวย
เนี่ยพอคนมันน้อยสงสารเด็กเลยนะ
อีกนิดเดียวลูกจะหมดเวลาแล้วลูก
พอคนไม่มีเปลี่ยน นี่เจ๊ไหวไหมลูก
ตรงนี้นะ
โอ้ย ลีก็เหงื่อแตกเต็ม
ไอ้ลี่ เบิ้ลเลยได้ไหมจังหวะเดียวได้ไหมเออ
มีแก้ว
เจสนใจสนามเจดูสนามดู mark ตัว mark ตัว mark ตัว เรียกไปเดินหาเดินมา
เก้า เก้า
เรียกมา
เจ็ด
ก้าวมา ก้าวเดินมา
เจ็ด
เจ๊นี่เออกดตุ้ม
ตุ้มตุ้มเออ
เออเฮ้ยประตูเซฟประตูดีอ่ะ
หน่อยเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ก้าวสวยแล้วว้าว
เอ้าไม่เป็นไร
คอนเทนต์คอนเทนต์
เอาให้หมดแรง
ลื่น
ดี
โอ้ยเหงื่อหยด
สปริงข้อเท้าดี
จะหมดเวลาละ
เชลไหวป่ะเชล
กว้างตู้กว้างเจกช่วยเพื่อนเจกช่วยเพื่อนหนับหนุนเพื่อนหน่อยเจกตามอีกเออเซตบอลเซตบอลเซตบอล
ใกล้หมดแล้วป่ะพี่ใกล้หมดแล้วป่ะ ซีไป แทนเพื่อนหน่อยลูก
นี่
เซตบอลไม่โยนไม่โยน
ให้กูช่วยเพื่อน
เตเซตบอล
โอ้โห
skill ลูกนี้ เซตบอลเซตบอล เซตเยอะๆลูกเซตเยอะๆเซตเยอะๆเยอะๆ โอเคที่ถ่ายมาเยอะ ดี เจกตามไปเจกตามไป ทำไว้ ดี
ปั๊บนี่ นี่เอาเข้า
เบิ้มขยับเรียกบอลเพื่อนดิ
เอา
เอา
นี่เกือบ
เยี่ยม
ดีแล้วลูกดีแล้ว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 
ดีลูก แรงหมดกันแล้ว
ไปที่เดิมไปที่เดิม
โอเค